ตัวเองดวงดีมาก ดวงดีอะไรพี่ วันนั้นอะเมื่อตอนสิบเก้ากุมภาปีสองสี่ เตงมาหาที่ห้องนี้ มาเพราะว่าความดันสูงสองร้อยจำได้ไหมสองร้อยห้าสิบ แล้วน้องมาด้วยอาการตามัว แต่วันเนี้ย พี่จะให้ดูว่าหลังจากหนึ่งปีผ่านไปน้องมีอาการแบบนี้
มันไม่ได้มัวอยู่ๆมันมืดไปเลย
มันไม่ได้มัวแต่อยู่ๆมันมืดเออมันก็เหมือนกันนั่นแหละเธออันนี้นะ เธอดู เนี้ย เมื่อสองปีที่แล้ว เมื่อสองปีเมื่อปีที่แล้วนะตัวเองมาด้วยอาการตามัวตามัวจากอะไรจากความดันโลหิตสูง แล้วอันเนี้ยก็ความดันโลหิตสูงมันทำให้เส้นเลือดในตาบวมมากแตกมากพูดเลยว่า มันใกล้ที่จะขึ้นสมองถ้าขึ้นสมองตัวเองจะไม่กลับแต่อันเนี้ยตัวเองกลับมา
ตอนนั้นรู้สึกว่าปวดลูกตาแต่ไม่รู้เป็นอะไร
เต็งพี่ก็เลยถึงบอกว่าเธอโชคดีมาก เธอกลับมาได้ตอนเนี้ยตาเธอปกติดีมากจากการที่เธอเอาความดันลงแล้วตอนนี้ความดันหนูดีขึ้นยัง
ก็ร้อยยี่สิบสามสิบ
จากวันนั้นสองร้อยห้าสิบเพราะว่าในประวัติอะเราเจอกันที่พี่ตกใจมากพี่จำได้เพราะหนูอยู่ในตลาด และอีกอย่างพี่จำได้ว่าสองร้อยห้าสิบอะคืออีกนิดเดียวมันจะขึ้นสมอง โชคดีที่หนูเดินได้อะไรได้กลับมา
ฟื้นขึ้นมาเดินไม่ได้นะ
เอ้าก็เพิ่งฟื้นไงก็นี่ไงเธอเจาะคงเจาะคอมีร่องรอยการเจาะคอ
คอ
บอกเลยว่าโชคดี มีไม่กี่คน ปฏิบัติตัวใหม่ดูแลตัวเองใหม่นะ ขนมหวานไม่กินนะ
อืมมั่ง
อย่านอนดึกนะไม่กินมั่งแล้วเนี่ยมันเคยมีเทวดาท่านมาเตือนแต่ไม่ได้เตือนบ่อยนะแบบเนี้ย ที่กลับมาดีขนาดเนี้ยโอเคไหมเพราะเนี้ยหนึ่งเธอเกือบตาบอด สองโชคดีที่เธอไม่เป็นผัก เพราะว่าความดันตัวเองมันสูงสองร้อยห้าสิบ
แล้ว แล้วที่ตามันแพ้แสงนี่ทำยังไง
มันเดี๋ยวจะช่วยเรื่องนี้อีเนี้ยไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาที่ดีใจเนี่ยคือหนูไม่ตาบอดไง
อ่า
หนูไม่เป็นสโตรกไงหนูไม่เป็นผักไง
เป็นสโตรกอยู่นะ
สโตรกแต่หนูเดินได้แล้วไงหนูไม่เป็นผักเข้าใจคำนี้ไหมสโตรกมีหลายระดับมีแบบเดินไม่ได้กับเดินได้ โอ้โชคดีมาก
กินโปรตีน
ดูแลตัวเองใหม่ดูแลตัวเองใหม่นะ